สวัสดีค่ะ พบกับรายการขั้นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมุกจะมารีวิว ปฏิทินไบร์ทวิน ปฏิทินอะไรเอ่ยที่ไม่ได้ซื้อมาดูวันที่ แต่ซื้อมาดูรูปภาพอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆไปกว่านี้ได้ไหม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
พี่แกะแล้ว
เออ นี่ ปึ๊บ มันอยู่ด้านหน้าด้านไหน อันนี้จะเป็นกล่องมันนะคะเพื่อนๆ อ่าไบร์ทวิน
เขาอ่านว่าไบวินเหรอ
ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแรกค่ะ รูปน้องไบร์ทน้องวิน
พี่ไบพี่ไบกับพี่ไว
อ๋อหล่อมาก นี่จะเป็นเดือนแรกนะคะ โอ้ นี่จะเป็นเดือนที่สองเดือนกุมภาเป็นรูปน้องไบร์ทค่ะ คือมันดีมากเพื่อนๆ ราคาห้าร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าเป็นแผ่นอย่างแผ่นของเขาเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะ เป็นเคลือบมันแบบดีมากอ๋อเดือนที่สามก็จะเป็นเดือนของพี่วิน พี่วิน น้องวิน
น้องวินพี่ไป
อ่าเดือนที่สี่ก็จะเป็นภาพน้องไบร์ทค่ะ
กับพี่วิน
อ๋อหล่อ
มีพี่วินไหม
มีค่ะมี
ไหนไหน พี่วินอยู่ไหน
นี่ง่าย
แม่
หล่อไหม
รอค่ะ
เออ
เนี่ย ตื่นไหนเรื่อย
นี่พี่วินหล่อมากเลยค่ะ หันกล้องไปหันกล้องไปตามขึ้นมาตามแป๊บนึง
อีกอีก อีกอีกอีก
ฮะ
อีกค่ะ
อีก
มีอันนี้ด้วย
เดี๋ยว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 ก่อน
กล่องไฟวิน
อ่านี่อันที่ห้า เดือนที่ห้าก็จะเป็นรูปน้องวิน
ก็ น้องวิน
เราดูใกล้ๆ อ่า
แล้วก็ อันที่หก
อันที่หก รูปใครคะ
ลูกน้องวินกับพี่ไป
อ๋อน้อง
อันนี้เป็นน้องวินอันนี้เป็นไป
โอเคค่ะนี่น้องวินกับพี่ไบร์ท โอ้โหคอลเลกชันนี้นะ
ไม่ใช่ใบบิ๊กซีเหรอ
ซื้อ ซื้อปฏิทินนี้ไม่ได้ดูรูปภาพเลยเพื่อนๆดูเอ้ยไม่ได้ดู วันที่เลยเพื่อนๆดูแต่รูปภาพอืมแล้วก็น้องไบร์ทนะคะ
น้องไฟค่ะ
ที่เจ็ด เดือนที่แปดก็จะเป็นไบร์ทวิ
ไปวินกับ
น เดี๋ยว
กับไววินแล้วก็
อ่า แล้วก็
พี่ พี่ พี่วิน
อ่า <laughs> ก็ไบร์ทวินนี่หล่อมาก
หล่อมากดู
ภาพชัดมาก
พี่พี่วิน
อ่าอันที่เก้าก็จะเป็นพี่วิน อืมชัดจริงๆ ที่สิบ
ที่ที่ เป็น เป็น พี่ปายกับพี่วิน
อืมโอเคพี่ไว้กับพี่วินหล่อมาก
อันที่สิบแล้วเหรอ
อันที่สิบเอ็ด
อันที่สิบเอ็ดอีกเหรอ
ใช่
โอ้ น้องวิน
อะไร อ๋อพี่วินพี่วินอ่าหล่อไหมคะ
โลค่ะ
อ่าเอาหล่อมากค่ะ
หล่อไปหมดเลย
อืม
อะไรอ่ะ
เดือนที่สิบสอง นี่จะมารีวิวให้เพื่อนเพื่อนดูหรือ
พี่พี่บาย
นี่อ๋อพี่ไบร์ทหล่อมากค่ะ หล่อมากค่ะแล้วก็
พี่บาย
อันนี้จะเป็นรวมรวมปีปีหน้านะคะเป็นปฏิทินรวมปีหน้าเนี่ยเราจะไม่ได้โชว์วันที่เลยปฏิทินนี้เราจะโชว์แต่รูปภาพอย่างเดียว
นี่ อืม
ยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยอันนั้นตก
อ่ะรูปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เพื่อนๆก่อนค่ะโชว์เพื่อนๆก่อน อันนี้จะเป็นรูปน้องไบร์ทกับน้องวินนะคะรูปสุดท้าย
น้องวินกับน้องไปเหรอ
ค่ะ
ไปกองสิ
อ่าเสร็จแล้วสำหรับการรีวิวปฏิทินไบร์ทวินนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ GMM TV นะคะ
แล้วก็ ชื่อ
ซื้อได้ที่เพจที่ทุกชุกทุกช่องทางเลยหรือว่าโหลดแอปโหลโหลโหลดแอป GMM TV มาไว้เลยนะคะจะได้ซื้อได้ทุกอย่างเลยสำหรับคลิปนี้นะคะมุก
แล้วก็ไปที่ประเทศไทยด้วยซื้อที่ประเทศไทยด้วย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะมุกมุกกับมาตานะคะขอจบ คลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวอะไรใหม่ที่เกี่ยวกับน้องไบร์ทน้องวินเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ มุกกับมาตาก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาดูว่าเราจะรีวิวอะไรที่เกี่ยวกับน้องไบร์ทน้องวินอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย